สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Like Series วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่องแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักในตอนที่ 13-16 กันต่อนะคะ ที่มหาลัยนางเอกได้เจอกับเรื่องเซอร์ไพรส์เข้าซะแล้ว เมื่อมีรุ่นน้องมาสารภาพรักกับเธอ และด้วยคำพูดของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เมื่อเรื่องไปถึงหูของแม่เจียง ก็ทำให้เธอเป็นกังวล กลัวนางเอกจะเปลี่ยนใจไปจากลูกชายของเธอ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงกริ่งดังขึ้น เมื่อเปิดประตูก็พบกับน้องหล่อคนที่กำลังจีบนางเอกนั่นเอง จากนั้นพระเอกก็กลับมาบ้านพอดี เขามองน้องหล่อนิดหน่อย ก่อนจะเดินเข้ามาในบ้านอย่างไม่สนใจน้องหล่อได้แวะมาหานางเอกเพื่อที่จะเร่งทำคะแนน จนแม่เจียงทนไม่ไหวรีบบอกให้พระเอกทำอะไรสักอย่าง แต่พระเอกกลับไม่สนใจ และยังพูดอีกว่าถ้าน้องหล่อได้รู้จักนิสัยจริงๆของนางเอกแล้วก็คงจะเผ่นในไม่ช้า แต่เมื่อน้องหล่อได้ยินที่พระเอกพูด เขากลับบอกนางเอกว่าเธอไปหลงรักคนผิดแล้ว ลองหันมาคบกับเขาดู รับรองว่าดีกว่าแน่นอน นางเอกเธอก็ไม่รู้จะตอบยังไง เลยได้แต่ยิ้มแห้งๆไปให้เขา หลังจากที่น้องหล่อกลับไปแล้ว พระเอกก็โดนพ่อแซวว่าท่าทางลูกชายของเขาจะมีคู่แข่งคนสำคัญเข้าซะแล้ว วันต่อมาน้องหล่อได้มาดักรอนางเอกที่กำลังจะไปเรียน แต่นางเอกก็ไม่อยากคุยด้วย เลยพยายามเดินหนีเขา ในระหว่างที่น้องหล่อกำลังตามตื้อเธออยู่นั้น นางเอกก็บังเอิญเห็นแม่เจียงเข้าพอดี เธอเลยเดินเข้าไปหาด้วยความสงสัย แม่เจียงที่โดนจับได้ว่าแอบมาส่อง ก็ได้คิดแผนการที่จะกระตุ้นความรู้สึกของพระเอกสักหน่อย โดยใช้น้องหล่อเป็นตัวช่วยหลักนั่นเอง เย็นวันนั้นนางเอกตั้งใจมาเดทกับน้องหล่อ เพื่อที่จะทำให้พระเอกหึงตามแผนของแม่เจียง แต่พระเอกก็ดูออก เขารู้ทันแผนการนี้ กลายเป็นนางเอกซะเองที่โดนเขาเมินใส่ หลังจากนั้นน้องหล่อก็พาเธอมาเล่นที่ลานสเก็ตบอร์ด ซึ่งเขาก็ดูแล take care เธอดีมากๆ ทำให้นางเอกแอบคิดว่าเดทคราวนี้ก็ไม่เลวเหมือนกันแฮะ วันต่อมานางเอกยังคงทำตามแผนเดิม เธอลากน้องหล่อเดินไปเดินมาอยู่รอบตัวพระเอก จนทำให้พระเอกเริ่มรำคาญ และถามว่าจะขวางทางเขาอีกนานไหมทำเอานางเอกถึงกับเซ็งที่มันไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ หลังจากนั้นอาจินกับน้องหล่อก็ได้ปะทะกันในโรงอาหาร ทั้งคู่ต่างพูดเกทับกัน จนอาจินทนไม่ไหว ต่อยไปที่หน้าของน้องหล่อเข้าอย่างจัง แต่แล้วน้องสาวของจือยีก็เข้ามาห้ามไว้ ซึ่งเธอเป็นเพื่อนคู่กัดกับน้องหล่อนั่นเอง ทีแรกก็จะเข้ามาห้ามไม่ให้พวกเขาทะเลาะกัน แต่คุยไปคุยมา ดันเป็นเธอทะเลาะกับน้องหล่อเข้าซะเองทำเอาอาจินถึงกับงง นางเอกมาหาพระเอกที่ร้านตามปกติเหมือนทุกๆวัน ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจเธอเหมือนทุกๆวันเช่นกันทำให้เธอรู้สึกว่าสิ่งที่เธอทำไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย เธอจึงตัดสินใจจะโทรไปยกเลิกการออกเดทกับน้องหล่อ แต่เขาก็เข้ามาหาเธอพอดี และพยายามที่จะรุกจีบเธอหนักขึ้น และในขณะที่เขากำลังจะจูบนางเอก อาจินก็เข้ามาขัดขวางไว้ซะก่อนทำให้เกิดเรื่องชกต่อยกันในร้าน นางเอกพยายามห้าม แต่พวกเขาก็ไม่ฟัง จนกระทั่งพระเอกเข้ามาและบอกว่าถึงพวกนายจะทะเลาะกันให้ตายยังไง แต่คนที่นางเอกชอบก็คือเขาอยู่ดี เมื่อพูดจบ พระเอกก็พานางเอกออกไปจากร้านทันที ปล่อยให้คนที่เหลือยืนผิดหวังอยู่ตรงนั้น ระหว่างกลับบ้าน นางเอกก็ได้ถามพระเอกว่าไม่รู้สึกถึงเธอบ้างหรอที่มีคนมาจีบ พระเอกก็เลยตอบเธอไปว่า เขารู้ตั้งนานแล้วว่านี่มันคือแผนการของแม่กับเธอ นางเอกจึงบ่นออกมาว่าน่าเบื่อชะมัด แต่แล้วเธอก็กลับหัวเราะออกมา เพราะอย่างน้อยเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้เธอรู้ว่าที่จริงแล้วพระเอกไม่ได้เมินเธอ เขารู้ว่าเธอชอบเขามาตลอด วันต่อมานางเอกโดนทิ้งให้อยู่คนเดียว เพราะสองสาวเพื่อนซี้ของเธอมีแฟนกันหมดแล้วทำให้เธอต้องมาหาพระเอกที่ห้องสมุด แต่เมื่อเธอเห็นว่าเขากำลังตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบ ก็ทำให้เธอแปลกใจ เพราะแต่ไหนแต่ไร เธอไม่เคยเห็นเขาอ่านหนังสือก่อนสอบเลยสักครั้ง แต่เมื่อพระเอกบอกชื่อหนังสือไป ก็ยิ่งทำให้เธอตกใจ และเผลอตะโกนเสียงดังลั่นห้องสมุด เพราะมันคือหนังสือเกี่ยวกับการเรียนหมอ นางเอกดีใจมากๆที่พระเอกจะเป็นหมอ แต่เขากลับบอกว่าทำไมคนแบบเธอถึงคิดว่าอะไรๆก็ง่ายไปซะหมด นางเอกก็คิดว่าโดนพระเอกหลอกด่าอีกแล้ว เลยบอกว่าถ้าไม่ลองแล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าทำได้หรือไม่ได้ ซึ่งนางเอกเธอไม่รู้เลยว่าคำพูดของเธอนั้นจะเป็นสิ่งที่จุดประกายความคิดของพระเอกได้ แต่แล้วก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อบริษัทของพ่อเจียงเกิดปัญหาอย่างหนักทำให้พระเอกต้องเข้าไปช่วยพ่อบริหารทันที แต่ก็มีนางเอกขอตามไปด้วย นางเอกก็มโนเต็มที่เกี่ยวกับความรักของพวกเขาที่จะเกิดขึ้นภายในบริษัท แต่พระเอกก็มาดับฝันของเธอด้วยการบอกว่าเขาเลยอยากรู้จริงๆ ว่าพรุ่งนี้เธอจะไปก่อเรื่องอะไรที่บริษัท พอเจียงได้พาพระเอกกับนางเอกมาบริษัทด้วยกัน นางเอกตื่นเต้นกับบริษัทที่แสนจะใหญ่โต แต่เธอดันไม่รู้ว่าบริษัทของพ่อเจียงทำอะไร เธอจึงแอบกระซิบถามพระเอก พระเอกจึงตอบกลับไปว่านี่มาทำงานแล้วยังไม่รู้อีกหรอ พ่อเจียงก็เลยตอบแทนว่าบริษัทของเขาทำเกี่ยวกับของเล่นและเกมออนไลน์ หลังจากนั้นพ่อเจียงก็พาพระเอกมาแนะนำให้พนักงานรู้จัก ซึ่งก็ทำให้พวกสาวๆในออฟฟิศกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่ นางเอกที่รู้สึกได้ถึงความอันตรายนี้ เธอจึงรีบหาวิธีขัดขวางพวกเขา และเมื่อเธอเห็นว่าพนักงานสาวกำลังจะเข้าไปเสิร์ฟกาแฟให้กับพระเอก เธอก็รีบเข้าไปแย่งและเอาไปเสิร์ฟแทน แต่เมื่อพระเอกเห็นนางเอก เขาก็พูดขึ้นมาว่า รู้ไหมว่าวันนี้เขากินกาแฟไปกี่แก้วแล้ว ก่อนจะเผยให้เห็นแก้วกาแฟที่วางอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมด เพราะสาวๆในออฟฟิศวนกันมาเสิร์ฟกาแฟให้เขาถี่มาก นางเอกก็เลยเปลี่ยนโหมดเป็นเลขาสาวสุดน่ารักที่แอบส่งจดหมายรักให้กับเจ้านาย แต่พระเอกก็ทำเป็นขรึมก่อนจะไล่ให้เธอออกไปทำงาน นางเอกจึงเดินออกไปด้วยความหงุดหงิดที่เขาไม่ยอมเล่นด้วย แต่เมื่อพระเอกเห็นว่าเธอออกไปแล้ว เขาก็เผลอยิ้มออกมา ก่อนจะเก็บจดหมายไว้ในกระเป๋าเสื้อซะอย่างนั้น นางเอกทำงานผิดพลาดจนโดนดุอยู่บ่อยครั้ง แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะต้องอยู่ปกป้องพระเอกของเธอก่อน เธอเข้ามาหาพระเอกที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วก็เห็นว่าเขากำลังดูการ์ตูนอยู่ นางเอกก็เลยแซวว่าแอบมาอู้งานอยู่ที่นี่เอง แต่พระเอกก็บอกว่าเขากำลังศึกษาเกมการ์ตูนที่บริษัทเคยทำไว้ต่างหาก ในระหว่างที่พระเอกกำลังตันกับโปรเจกต์ใหม่อยู่นั้น นางเอกก็ดันพูดขึ้นมาว่า ถ้าเธอมีเวทมนต์ เธอจะเสกเกมใหม่ๆให้กับเขาเยอะๆเลย คำพูดที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรของเธอ กลับทำให้พระเอกฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ เมื่อถึงวันประชุม พระเอกได้นำเสนอโปรเจกต์ใหม่ให้กับทุกคนฟัง ซึ่งมันก็ตอบโจทย์และสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้ทำให้เป็นที่พอใจของพ่อเจียงมากๆ ระหว่างนั้นนางเอกก็ดันซุ่มซ่ามทำกาแฟหกเลอะเทอะจนโดนด่า พระเอกที่มองดูอยู่จึงพูดกลางที่ประชุมไปว่า คนที่พวกเขาด่าอยู่นั้น ก็คือคนที่คิดไอเดียในโปรเจกต์นี้ขึ้นมาทำเอาพ่อเจียงถึงกับประหลาดใจ และก็ปลื้มใจเอามากๆ หลังจากการประชุมจบลง พระเอกก็มารู้ความจริง ว่าพ่อโกหกเรื่องที่บริษัทกำลังจะเจ๊ง เพียงเพราะพ่ออยากให้เขามาลองทำงานที่บริษัทดู พระเอกก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี แต่เขาก็ยังอยากตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง จากนั้นเขาก็ขอตัวกลับบ้าน พร้อมพานางเอกกลับไปด้วย วันต่อมานางเอกกับเพื่อนซีก็มาเดินเที่ยวห้างตามประสาวัยรุ่นทั่วไป แต่เร็วนงและชุนเหมยต่างมาเจอว่าแฟนของพวกเธอแอบนอกใจ นางเอกจึงต้องรับบทปลอบเพื่อนไปพร้อมๆกัน ก่อนจะสัญญาว่าพวกเธอจะไปฉลองวันคริสต์มาสด้วยกัน3คน ในคืนวันคริสต์มาสที่บริษัทของพ่อเจียงได้จัดงานเลี้ยงเช่นกัน ซึ่งพวกเขาก็ต้องไปร่วมงานกันหมดทั้งบ้าน แม่เจียงก็เลยมาชวนนางเอกให้ไปด้วยกัน แต่เธอดันไปสัญญาไว้กับเพื่อนซีทำให้อดไปงานนี้ด้วย และยิ่งเธอเห็นว่าพระเอกใส่สูทก็ทำให้เธออดตะลึงไม่ได้ อีซูก็เลยแซวว่าอาปากค้างจนน้ำลายหกหมดแล้ว ก่อนไปพระเอกยังมาแกล้งแหย่เธออีกว่า ถ้าเธอได้ไปงานวันนี้ด้วย เขาอาจจะขอเธอเต้นรำก็ได้ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้นางเอกเสียดายเข้าไปอีก และเมื่อพวกเขาออกไปงานกันหมดแล้ว นางเอกก็ได้รับสายจากเพื่อนซีทั้งสอง ว่าพวกเธอคืนดีกับแฟนเรียบร้อยแล้ว จึงจะขอยกเลิกนัดในคืนนี้ทำเอานางเอกถึงกับหงุดหงิดแล้วก็เสียใจ ที่เธออดไปงานเลี้ยงกับพระเอก ทางด้านพระเอกก็บังเอิญเห็นว่าเพื่อนของนางเอกอยู่กับแฟนทำให้เขาเป็นห่วงนางเอกขึ้นมา ว่าคืนนี้เธอจะอยู่ฉลองกับใคร สุดท้ายนางเอกของเราก็ต้องมานั่งฉลองกับเสี่ยวเขออายด้วยความรู้สึกหมดอาลัยตายอยาก แต่แล้วจู่ๆพระเอกก็กลับมาทำให้เธอดีใจมากๆ และคิดว่าคนอื่นกลับมาด้วย แต่พระเอกกลับบอกว่าเขาหนีมาตั้งหาก เพราะในงานไม่สนุกเลยสักนิด จากนั้นพวกเขาก็มานั่งฉลองกัน นางเอกเธอได้แอบเตรียมของขวัญไว้ให้กับพระเอกด้วย มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการแพทย์ ซึ่งก็ทำให้พระเอกประหลาดใจอยู่ไม่น้อยกับของขวัญที่เธอให้ แต่แล้วนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังไม่มีเค้กฉลองเลย เธอจึงจะออกไปซื้อ แต่พระเอกเขาได้ซื้อเค้กที่เธอชอบมาให้เรียบร้อยแล้ว พวกเขาจึงมานั่งกินเค้กด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย หลังจากวันคริสต์มาสผ่านไป พระเอกได้ตัดสินใจพูดกับพ่อตรงๆ เรื่องที่เขาไม่อยากรับช่วงต่อธุรกิจ แต่พ่อกลับคิดว่าพระเอกทำงานได้ดี และนี่ก็เป็นอนาคตที่เขาจะมอบให้กับลูกชาย ซึ่งก็ทำให้พระเอกโวยวาย เพราะเขาไม่ต้องการ พ่อคิดเองเออเองทั้งนั้น ทั้งเรื่องงานและเรื่องอนาคตของเขา ไม่เคยถามความต้องการของเขาเลยสักนิด แม่เจียงที่แอบฟังอยู่ก็รีบเข้ามาต่อว่าพระเอกที่ขึ้นเสียงใส่พ่อ กลายเป็นทะเลาะกันใหญ่โต เพราะพระเอกผ่านไปถึงเรื่องที่แม่ชอบจับคู่เขากับนางเอก ซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่อยากกลับมาบ้าน เพราะต้องมาเจอกับแม่ที่คอยบังคับ แม่เจียงที่ทนไม่ไหวจึงเผลอตบหน้าพระเอกเข้าอย่างแรงทำให้เขาออกจากบ้านไปทันที นางเอกจึงรีบตามเขาออกไปด้วยความเป็นห่วง เธอได้มาปลอบให้พระเอกใจเย็นลง แต่พระเอกก็พูดขึ้นมาว่าเขาอยากเป็นหมอ เขาไม่รู้หรอกว่าตัวเองเหมาะสมที่จะเป็นหมอหรือเปล่า แต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เขาสนใจอยากเรียนอย่างจริงจัง แต่เพราะเขายังไม่แน่ใจ เลยคิดว่านี่ยังไม่ใช่เวลาที่จะบอกพ่อกับแม่ นางเอกก็เลยถามเขากลับไป ว่าทำไมถึงมาบอกเธอ พระเอกจึงตอบไปว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ที่เขาอยากระบายให้ใครสักคนฟัง ซึ่งมันก็ทำให้นางเอกใจชื้นขึ้นมา ที่อย่างน้อยเธอก็คือคนนั้น ทางด้านแม่เจียงก็ร้องไห้อย่างหนักที่เผลอตบหน้าลูกชาย แล้วก็เสียใจมากๆ ที่เธอคิดไปเองว่าลูกชายจะชอบนางเอก กลายเป็นการบังคับฝืนใจเขา อีซูที่ไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้ จึงตัดสินใจพูดออกไป ว่าพี่ชายของเขาชอบนางเอก แม่ไม่ได้เข้าใจผิดทำเอาแม่เจียงต้องบอกให้เขาพูดอีกครั้ง ก่อนจะถามว่าเขารู้ได้ยังไง แต่อีซูก็ไม่ยอมเล่า ก่อนจะรีบวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากวันนั้นนางเอกได้ตัดสินใจที่จะเรียนพยาบาล เพื่อที่เธอจะได้ดูเหมาะสมที่จะยืนอยู่ข้างๆพระเอก แต่เมื่อพระเอกรู้เข้ากลับไม่เห็นด้วยอย่างแรง ก่อนจะถามนางเอกกลับไปว่าเธอเห็นคนไข้เป็นของเล่นหรือยังไง ทางด้านแม่เจียงก็มาตามตื้ออีซูไม่เลิก เพื่อหวังจะให้ลูกชายคนเล็กเล่าเรื่องก่อนหน้านี้ให้ฟังหน่อย แต่เขาก็ไม่ยอมเล่าและคอยหลบแม่ตลอดเวลา จนเกิดอุบัติเหตุประตูรถหนีบนิ้ว นางเอกจึงรีบทำแผลให้เขาทันที และผลที่ได้ก็คือ นิ้วของอีซูถูกห่อหุ้มจนใหญ่มหึมา อีซูจึงบอกว่าโชคดีจังที่เธอไม่ได้เป็นพยาบาล และเมื่อใกล้ถึงวันเกิดของพระเอก นางเอกจึงตั้งใจทำของขวัญให้กับเขา เธอไม่รู้ว่าเขาจะชอบไหม แต่เธอก็ตั้งใจทำมากๆ ทางด้านพ่อของนางเอกก็เรียกให้พระเอกไปที่ร้าน เพื่อที่จะพูดให้พระเอกเข้าใจพ่อกับแม่บ้าง เขารู้ว่าอนาคตของพระเอกสำคัญ แต่พ่อกับแม่ที่เลี้ยงพระเอกมาก็สำคัญเช่นกัน ยังไม่ต้องกลับไปอยู่ที่บ้านก็ได้ แต่ไปเยี่ยมพวกเขาบ้างก็ยังดี ซึ่งพระเอกเขาก็รับฟัง และยังแซวพ่อของนางเอกอีกว่า เขาคิดว่าพ่อจะบอกให้เขาแต่งงานกับนางเอกซะอีกทำเอาพ่อของนางเอกถึงกับหัวเราะออกมา วันต่อมานางเอกมาหาพระเอกที่ห้องพักเพื่อที่จะเอาของขวัญมาให้กับเขา แต่เขากลับไม่อยู่ห้องซะงั้น เธอจึงนั่งรออยู่หน้าห้องจนมืดแต่เขาก็ยังไม่มา นางเอกกลับมาบ้านด้วยความผิดหวัง ไม่รู้ว่าเขาไปฉลองวันเกิดอยู่กับใคร และด้วยความมืดก็ทำให้เธอสะดุดกล่องที่วางเกะกะอยู่ในบ้าน จากนั้นพระเอกก็เดินมาถามว่าเป็นอะไรไหม เขาลืมไปว่าเธอซุ่มซ่าม นางเอกดีใจมากเมื่อรู้ว่าเขาย้ายกลับมาอยู่ที่บ้าน แต่พระเอกกลับน้อยใจที่วันเกิดของเขา เธอดันกลับบ้านดึก นางเอกก็เลยบอกว่าเธอไปห้องพักของเขามา แต่เธอดันลืมเอาของขวัญกลับมาด้วย ยังไม่ทันที่นางเอกจะได้สุขสันต์วันเกิด พระเอกก็ดันกลับเข้าห้องไปซะอย่างนั้น แต่เมื่อเป็นเช้าของอีกวัน พระเอกก็รีบกลับไปที่ห้องพักทันที เพื่อจะไปเอาของขวัญที่นางเอกทำให้ ส่วนนางเอกก็กลับไปเช่นกัน แต่ก็ไม่เจอซะแล้วทำให้เธอคิดว่าต้องมีคนเอาไปทิ้งแล้วแน่ ๆ เลย ที่ชมรมรุ่นพี่ได้ประกาศนัดวันเวลาที่จะจัดเลี้ยงภายใน และบังคับให้ทุกคนต้องแต่งตัวจัดเต็มมาด้วย ซึ่งนางเอกของเราก็จัดเต็มจริงๆทำเอาพระเอกถึงกับหลอน และสั่งห้ามไม่ให้เธอเข้ามาใกล้ แต่นางเอกก็ยังคง keep character ผีสาวชุดขาว ตามติดพระเอกไปเรื่อยๆ จนพระเอกต้องไล่ให้ไปล้างหน้า หลังจากนั้นรุ่นพี่ก็รีบมาบอกนางเอกว่าพระเอกกับจือหยีหายไปด้วยกัน2 ต่อ 2ทำให้เธอเริ่มใจไม่ดี จึงรีบแยกกันออกตามหา แล้วเธอก็ได้เห็นว่าพวกเขากำลังนั่งคุยกัน เธอจึงเข้าไปแอบฟังอยู่เงียบๆ จือหยีได้สารภาพความในใจกับพระเอก แต่พระเอกบอกว่าเขาไม่เคยคิดกับเธอมากไปกว่าเพื่อนเลยทำให้จือหยีเสียใจและทำใจไม่ได้ เธอพยายามเข้าไปจูบพระเอก แต่เขาก็หันหน้าหนี จือหยีจึงถามเขาว่าเคยรักใครบ้างไหม และถ้ายังไม่เคยจูบ เธอจะรู้ความรู้สึกของการรักใครได้ยังไง พระเอกจึงตอบกลับไปว่าเขาเคยจูบ และนั่นก็ทำให้จือหยีเดาได้ทันทีว่าคนคนนั้นก็คือนางเอกของเรานั่นเอง เมื่อความรักไม่ได้เป็นไปอย่างที่หวัง เธอจึงเดินออกไปด้วยความเสียใจ ส่วนนางเอกที่แอบฟังอยู่ ก็คิดว่าทำไมกลายเป็นแบบนี้ไปได้ แต่เมื่อเธอโดนพระเอกจับได้ว่ามาแอบฟัง เธอจึงรีบปฏิเสธและบอกว่าเธอแค่เป็นห่วงเขาเฉยๆ และพวกเขาก็กลับบ้านพร้อมกัน วันต่อมาอาจินได้นัดนางเอกให้ไปหาเขาที่ร้านอาหารของพ่อ เมื่อเธอมาถึงก็พบว่าเขากำลังวุ่นอยู่ในครัว พ่อจึงบอกว่าวันนี้อาจินได้เป็นเชฟเต็มตัวแล้ว เขาใช้เวลาแค่ 3 ปี สามารถทำให้พ่อวางใจ และปล่อยให้เขาคุมในครัวคนเดียวได้ ซึ่งก็ทำให้นางเอกดีใจไปด้วย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นมุมจริงจังของเขานางเอกเธออิจฉาในความฉลาดของจือหยี ซึ่งเธอก็คิดว่าจือหยีสามารถสอบเข้าคณะแพทย์ตามพระเอกไปได้ไม่ยาก แต่นางเอกกลับคิดผิด เพราะจือหยีไม่ได้อยากเป็นหมอ เธอบอกนางเอกว่าเธอมีชีวิตเป็นของตัวเอง ไม่มีทางที่จะทำเรื่องไร้สาระแบบนั้นแน่ๆ นางเอกที่รู้สึกได้ว่าตอนนี้ทุกคนต่างมีความฝันเป็นของตัวเอง และพวกเขาก็กำลังพยายามทำตามความฝันนั้นอยู่ แต่ความฝันของเธอดันมีพระเอกเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็ทำให้เธอรู้สึกสับสนอยู่ไม่น้อยที่เขาบอกกันว่าความลับไม่มีในโลกก็น่าจะจริง เมื่อพ่อเจียงดันรู้เรื่องที่พระเอกย้ายคณะเข้าซะแล้ว ทำให้พวกเขาทะเลาะกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลับทำให้โรคหัวใจของพ่อเจียงอาการกำเริบ ต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลโดยด่วน พระเอกรู้สึกเครียดมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ วันต่อมาก็มีพนักงานในบริษัทมาเยี่ยมพ่อเจียง พร้อมเอางานมาด้วย ซึ่งพระเอกก็ไม่โอเคเท่าไหร่ ที่พ่อไม่ได้นอนพักผ่อนเลยแม้แต่น้อย แม่เจียงก็เลยบอกว่าพ่อยังไม่มีคนที่ไว้ใจให้ทำงานแทนได้ 100% พระเอกจึงตัดสินใจเข้าไปช่วยดูแลบริษัทเป็นการชั่วคราว ทำให้พ่อเจียงดีใจมากๆ หลังจากวันนั้นนางเอกจึงต้องกลายมาเป็นคนดูแลบ้านแทนแม่เจียง กับข้าวที่เธอทำรสชาติไม่ได้เรื่องเลยสักอย่าง แต่พระเอกก็ยังฝืนกินเข้าไปโดยไม่บ่นสักคำ เช้าวันต่อมานางเอกได้เตรียมข้าวกล่องให้กับพระเอกก่อนไปทำงาน ซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากได้สักเท่าไหร่ แต่ก็รับมาไม่ให้เสียน้ำใจ เมื่อเขาเปิดดูก็พบกับหัวใจดวงโตๆวางอยู่บนข้าว ทำให้เขาถึงกับคิดหนักว่าจะกินดีไหม เย็นวันนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็พากันมาหาพ่อกับแม่ที่โรงพยาบาล แต่อาการของพ่อกลับแย่ลง ทำให้พระเอกออกมานั่งเครียดเพียงลำพัง ที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย ในคืนนั้นพระเอกได้ระบายให้นางเอกฟังทุกเรื่องที่เขาเจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการของพ่อที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด หรือแม้กระทั่งเรื่องการเงินในบริษัทที่ไม่ค่อยดีนะ และหากว่าเขายังดึงดันที่จะเรียนหมอ มันก็คงไม่ถูกต้อง นางเอกเริ่มเป็นกังวล กลัวว่าเขาจะทิ้งความฝันของตัวเอง เธอจึงพยายามเตือนสติเขา แต่พระเอกกลับบอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด และเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไปลาออก เพื่อมาทำหน้าที่ดูแลบริษัทแทนพ่อนางเอกเธอรับรู้ได้ถึงความรู้สึกที่อ้างว้างและโดดเดี่ยวของเขา เธอจึงเข้าไปโอบกอดเขาเอาไว้เพื่อให้กำลังใจ เพราะการกอดเป็นสิ่งเดียวที่เธอสามารถทำให้เขาได้ พระเอกพยายามอย่างหนักที่จะทำให้บริษัทฟื้นตัว เขาจึงคิดที่จะหาบริษัทมาร่วมเป็นหุ้นส่วนหรือ partner นั่นเอง ส่วนนางเอกกับอีซูก็ได้แวะมาหาพระเอกในตอนเที่ยง เพื่อที่จะได้ทานข้าวพร้อมกัน แต่เขาก็รีบกินและรีบกลับขึ้นไปทำงานต่อทันที ไม่มีเวลาคุยเล่นกับพวกเขาเลยแม้แต่น้อย ทำให้นางเอกรู้สึกเป็นห่วงเขามากๆ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น รอติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นตอนจบของเรื่องนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ